โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็สำหรับ คลิปวิดีโอในวันนี้ก็อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับมาอยู่กันในเกม Point Blank นะครับผม นี่จะโฆษณาให้นักหนาเนี่ยบ้าจริง ก็สำหรับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวปืน sniper ตัวหนึ่งกันนะครับผมก็เป็น sniper ที่ หลายๆคนคงลืมไปแล้วนะครับ ลืมไปเลยว่าเคยมีอยู่นะครับ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย วินเชสเตอร์ป่ะวินเชสเตอร์ประมาณนั้นแหละช่างแม่งเถอะ M70 แล้วกันนะครับผมข้างใน M70 นะครับก็พัฒนาขึ้นในปี 1936 นะครับผมโดยบริษัทวินเชสเตอร์อ้าวเฮียกว่าถูกเว้ยโอ้โหว่าแต่ที่เรียกว่าถูกนะโดยบริษัทวินเชสเตอร์นะครับก็ตอนนี้คือวินเชสเตอร์ M70 นะครับผมสไน ที่เชกูวาร่าชอบใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนรุ่นเก่านะครับอยู่จัดในพวก ปืนสงครามโลกเลยนะครับผม ลักษณะการยิงเนี่ยจะเป็นยิงแล้วก็ชักนะฮะแรง210โอ้โหกระสุน7นะฮะมีกระสุนอยู่7นัด power 83นะอาจจะแรงไม่เท่าพวก Cleartech หรือ Sniper L นะ L85 ตัว Winchester นี่ power อยู่ที่83หน่วยนะครับผม กระสุนแมกกาซีน7นี่ก็ถือว่า ไม่เลวร้ายจนเกินไปนะ ไม่แย่นะก็ถือว่าดีเลยแหละเพราะว่ากระสุนยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะสไน ก็มีโอกาสซับได้เยอะกว่านานกว่าพลาดได้บ่อยกว่าประมาณนั้นแหละติดกล้องเล็ง โอเคไปดูในห้องกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวเกือบลืมนะฉายานะครับผมฉายาสไนนะครับ เล่นปืน sniper ใส่ได้ฉายาเดียวนะครับคือสไน4นะมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะใส่ให้มันแรงขึ้นนะ แรงแล้วให้มันแรงขึ้นไปอีกนะครับผม ทีนี้ก็หาห้องฮ่าได้ห้องบ้าจริงเกือบจะได้แต่ก็ไม่ได้นะ เซ็งที่สุดเลยนะโอ้ Two Tower ปิดช่องอีกบ้าจริง เบื่อจริงๆเลยห้องที่มันเปิดไว้แล้วก็ปิดรูคนเนี่ยไม่เข้าใจเลยทีเดียวเฮ้ย เฮ้ย เซิร์ฟร้อยเสียบ เซิร์ฟร้อยเสียบหาห้องสิ Burning Hall เบื่อแล้ว ด่านอื่นบ้างได้ไหมคนดูบอกกูเบื่อนะ Burning Hall Burning Hall Burning Hall เดี๋ยวก็ Burning Hall Burning Hall เต็มไปหมดเลยนะ นึกถึงรูปอะไรนะ Toy Story ใช่ว่าไอ้ที่เป็นคาร์บอยหุ่นยนต์คาร์บอย เต็มไปหมดเลยนะ <laughs> อะไรอะไรก็เต็มไปหมดเลย Burning Hall อีกแล้ว Cracks Down ไม่เอา Burning Hall อีกแล้ว ไม่เอา Burning Hall อีกแล้ว โอ้ Supply Base มีอยู่2คน บ้าที่สุดเลยนะ จะปิดช่องกันทำเผื่ออะไรวะ หาห้องดีกว่า Safari เยี่ยมไปเลยนะ ห้องกดแล้วด้วยเหลี่ยมเปียดเลยทีเดียว ปะลุยกันเลย ลุยกันเลยทีเดียว กระสุน7นัดนะ ยิงอย่างรู้คุณค่า เดี๋ยวนะ เร็วไปนิดนึง นี่ โอเค เร็วไปอีกหน่อยนึง ปรับแม่งสุดละ โอเคกำลังดี เมื่อก่อนเล่นเมาส์เร็วสุดนะฮะ สับร่วงเลยทีเดียว อ้าว มาได้ไงเนี่ย ก็ลักษณะ การบรรจุกระสุนจะไม่บรรจุเป็นแม็กนะฮะ มันจะยัดทีละอันทีละอัน ยิงเสร็จก็คลึกคลึกนะฮะ เป็นการดันกระสุนเข้าลำกล้องนะครับ แต่เราสามารถ quick change ได้นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการลด action ในการโหลดกระสุนขึ้นลำนะครับผม เฮ้ย เห็นแล้วมุมนี้แหละจิตสัมผัส เฮ้ย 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 จะมาขวางทำเผือกอะไรไป นั่นไงมาข้างหลังกู จนได้ โอ้โห สไนรัวใหญ่เลย ตบเกียนแตกเลยพวกนี้นะ หลบไปดิ ล่วงไป โอ้โห สไนเชนะเนี่ย โผล่มาอีกที ขอโอกาส ผมขอโอกาส พี่น้องขอโอกาส โอ้ โดนไม่ตายนะ เฮ้ย เฮ้ย อีกหนึ่งนัด อีกหนึ่งนัด อีกหนึ่งนัดนะ headshot การยัดกระสุนก็จะช้านิดนึงนะ แต่ก็จะไม่ช้ามากนะครับผม พี่จะเดินไปเดินมาทำไมเล่า มันยิงยากรู้ไหม อยู่เฉย อยู่เฉย มันเล็งยาก เดี๋ยวมีตัวหาอะไรมาส่องข้างหลังกูอีก กูว่าแล้วมันต้องมีแน่เลยจริงๆ จิตยิ่งแรงๆอยู่ด้วย มา มาไหม มา เรียบร้อย ถามว่าทำไมไม่ quick change นะ กูเบื่อนะ กูอยากเห็น reaction บ้าง ยิงแล้วก็ปล่อยให้มันชักกระสุนเอง มันดูได้ feel กว่านะ อุ้ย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 เกือบไปแล้วกู ชะตาเกือบขาด มึงโผล่มาอีกที มึงโผล่มาอีกที เอ้า ด้วยความชินของมือ เฮ้ ปล่อยชักเองนะ เท่กว่านะ เท่กว่านะครับ ปล่อยชักเอง โอ้โห นี่ การยัดกระสุนมันได้ feel แบบได้ feel จริงๆนะ แบบนี้มันสะใจกว่านะไหนต้องเล็งหัวเล็งหัวเท่านั้น นี่หายไปแล้วเล็งรูนี่แหละ รูเสียว ฟ้าบ โอ้โหเอามีดไปไล่แทงเขาไอ้เกียน เฮ้ยรูนี้ ไม่ธรรมดาแล้วไอ้นี่บินได้ด้วยเมื่อกี้มันปีนขึ้นข้างบนมันปีนขึ้นข้างบนเมื่อกี้กูเห็นมันปีนขึ้นข้างบน ผมเจอพลังงานบางอย่าง เอาดูนี่แหละมา โหเลือดเหลือ8ขอบใจ ปล่อยให้ปืนชักเองมันได้ feel กว่านะแต่ก็อย่าทำมากครับเดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยนะแล้วก็เป็นสันดานเข้า เอ้ยเอ้ยอย่า เฮ้ยนึกว่าจะเดินลงมาเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาเอามีดยิงใส่แม่งเอามีดยิงใส่แม่งมีดยิงใส่แม่งอย่างนี้ ยิงไหมยิงไหมชวบยิงไปเผื่อโดน อุ้ยโดนแล้วเท่โดนแล้วเท่ ไม่โดนแล้วเสียว มีหลังมา เช็คให้รอบคอบ แบบนี้สะใจจริงๆเลยทีเดียว อุ้ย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 คุย บังอาจบังอาจ โอ้ย เอ้ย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 อุ้ยจะเล็งหัวกูจะเล็งหัว ด้วยความบันเทิงของกูกูชอบเล็งหัวมันทำให้ได้อรรถรสกว่าไม่แตก ไม่ใช่ไม่แตกมันไม่โดนมึงจะลุกทำไม กูจะเล็งหัว มารูนี้รูนี้รูนี้ รูนี้แตกแตก โอ้โหบินใหญ่เลยมึงบินใหญ่เลยมึง เอา โอ้โหบินยิงครับแม่จอด มันจะเทไปไหนนะโอ้โหล่วงเลยทีเดียวแม่งบินยิงเลยทีเดียว โหดสัส ไอ้ที่นี่ก็บิน มึงเอาโปรมาแจกหน้าเว็บยังไงวะเนี่ยมันเกลื่อนอย่างวะ ค่อยๆเล็งค่อยๆเล็งครับบรรจงเล็ง กูจะเล็งหัว แตก มันสะใจกว่าฮะการเอาสไนยิงหัวเนี่ย ได้อรรถรสและความสะใจ เฮ้ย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 มาแล้ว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 มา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 เอากูนี่มาเอากูนี่มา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  มันแม่นกว่า <laughs> กะจังหวะไม่ถูกเว้ย บ้าจริง78ตาย3นะ เฮ้ยจิตสัมผัสจิตสัมผัส มีนิดเดียว อย่าเปิดไกลไปเดี๋ยวให้เขารู้ ไหนอยู่ไหนโดดดึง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  จีโจแอฟริกาอีกแล้ว เอ้ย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  เอามีดยิงใส่แม่ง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 เอามีดหมด ยืนยิงแม่งเลยนะ <laughs> นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย บักคูมบักคูมไม่โดนเลย นี่ เรียบร้อยนะ ก็เป็นหนึ่งปืนที่ได้อารมณ์ดีนะ บ้าจริง จะจบอยู่แล้วรีบๆจบเกมซะ หน้ากากสีฟ้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามีดยิงใส่แม่งเลยนะอีบันเทิงบันเทิง ความฮาบวก 70% นะ มามามากูเล็งรอแม่งแล้วแหละมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วแตกเลยไม่เชิงแตกแต่กูตายนะ132ยิงโดยเชเทคยิงตายนะ นัดเดียวก็ล่วงได้นะครับผม ไม่โดนได้ไงเนี่ย นี่ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยเห็นแดบแดบ แดบแดบไม่โดนหัวได้ไงวะ แดบแดบเอ้ยแดบแดบไม่โดนหัวอีกแล้ว อย่าบ้าจี้ทำตามผมนะครับคือเล็งตัวก็เล็งอัดตัวไปเลยนะสไน คือผมพวกบ้าจี้นะชอบเอาสไนเล็งหัวนะ หาห้องต่ออีกหน่อยนึงดีกว่า นี่กำลังเพลินๆเลย แม่งมีบินยิงด้วย ทักษะมันเยอะ ทักษะมันเยอะ ตัวละครแม่งพัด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  กระโดดบวก100นะฮะ เป็นตัวละครใหม่ไอเทมแคสกระโดดบวก100แม่งลอยยิงเลยใช่ไหมเท่เฮีย นี่ สังคมแม่ง ห่วยลงทุกวันทุกวันทุกวัน โอ้แก้ไม่ได้ มันอยู่ที่สันดานคนเล่นนะ โหลดโปรจนเป็นนิสัยนานเข้าเลยเป็นสันดานนะเซ็งเป็ดเลยทีเดียว เจอกูจะกระทืบให้สาดพวกเด็ก นี่ อันนี้ด่านอะไรเนี่ยเด็ดล็อกห้องธรรมดาซะด้วย นี่เดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้นดีกว่าส่องส่องแอบส่องว้าว หาห้องคนใดดีกว่า หาห้องคนใดดีกว่า ไปอยู่ห้องปืนกลแล้วทำมาหากินลำบากครับสไนบอกได้เลยนะฮะ อยู่ห้องฟันในก็ ลำบากลำบากนะแม่งเจอไอ้พวกเกรียนมีดพวก เกรียนพกเกรียนอะไรเยอะเหลือเกินนะ แล้วถ้าเล่นตัวผมนี่คุณจะรู้เลยว่าการโดนมีดเหลานี่แบบเป็นอะไรที่ผู้คนปรารถนากันมากนะเห็นตัวทศกัณฐ์ปุ๊บแม่งต้องวิ่งเอามีดมาไล่แทงนะไม่รู้เป็นห่าอะไรกันนะ อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างบนข้างบนข้างบนอุ้ยอุ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างๆโอ้โหเยอะเหลือเกิน อย่างนี้ต้องขอตัวหน้าก่อน โผล่มาโผล่มา มือกูไวกว่ามา ถ้าทีมจะโดนดันซะขนาดนี้นะ เอามีดยิงใส่แม่งเลยฮาดี เฮ้อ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  บันเทิงบันเทิง อยู่ไหนเอ่ยโอ้โอ คอยเกลียนมีดไป มา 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 ดูนี่แหละที่สัมผัสมันบอก เอามีดรอยิง เอ้ยไม่โดนนี่ ทำมาหากินลำบากครับเนี่ยทีมไม่ดันออกไปเลย ดันออกมาหน่อยดันออกมาหน่อยกลัวอะไรแล้ว ยิงมาก หงายเงิบเลยทีเดียว ใส่กระสุนฟ้าบนี่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้างล่างข้างล่าง สามครับปั๊บบ้าอุ้ยอยู่ข้างๆกูอุ้ยตกใจตกใจใจหายใจคว่ำอุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาอุ้ย อุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา แม่งมาข้างๆกูเลยมึง อย่าปีนขึ้นมาอย่างนี้อีกนะกูเสียวนะขอบอก มึงก็ออกมากันหน่อยสิครับอยู่ในบ้านทำไม โถไอ้ห่ามเอ้ย โอ้โหนัดเดียว3ตัว มึงจะไปแอบในบ้านกันทำโอ้โหมีโปรด้วยเว้ย ไปดีกว่า ไปดีกว่า แม่งอยู่กันเยอะแยะแอบอยู่ในบ้านไปแลกปืนกันขอบใจมากนะทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะครับผม หาห้องเนี่ย มีห้องสไนไหม training camp คนน้อยไปหน่อยนะ เบื่อ Red Rock ครับจริงๆเล่นจนเบื่อแล้ว แบบบอกได้เลยว่าไอ้พวกที่เล่นบ่อยๆนี่แม่งหลับตาเดินยิงได้แล้วอะ Red Rock เบื่อมาก เบื่อฝุด นี่โอ้โหพอร์ตอาคาบ้าอยากเล่นมาก หาห้องยากมากพวกพอร์ตอาคาบ้าเนี่ย พอร์ตอาคาบ้าเอ็มเตเดี๋ยวนี้คนแทบ ไม่เล่นเลยพอร์ตอาคาบ้าน้อยกว่าเอ็มเตเยอะนานๆจะเห็นสักห้องหนึ่ง ห้องสไนไม่มี มีแต่เบิร์นฮอ กูเบื่อ เกลือบู <laughs> พอร์ตอาคาบ้าเอ้ยนี่มันเซิร์ฟเดิมห้องเดิมนี่หว่าบ้าสุดเลย104แล้วกัน มีเสียงเคาะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่ข้างๆไม่รู้แม่งสร้างอะไรต่อเติมบ้านนะฮะ นี่ สมคับพับบัง เบอร์นิ่งหอยแล้วซาฟารี อีเทนโรดก็ได้นะครับโหด่านนี้ก็ได้เฟลเหมือนกันนะครับผม บ้า อีเทนโรด อีเทนโรด โอ้โหขอบคุณนะครับเข้ามาเหลือ40วินาทีห้องก็จะจบลงแล้วมันมาแล้ว โอ้ ยิงใส่แม่งเลยยิงยิงอู้แม่งฟันอะไรยิงกู มาตามตูดกูมาปะเนี่ยไม่มานะ ไม่มานะ อุ้ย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 ตามกูเป้าตามกูเป้ายิงนะยิงนะอุ้ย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 หลายด้านหลายด้านหลายด้านอุ้ยอุ้ยอุ้ย แทงแม่งเลย เออแทงแม่งเลยนี่กูเสียวเนี่ยว่าจริง อุ้ยนี่ก็เอาปืนพกไล่ยิงกูอีก อยู่ไหนวะ
Blue team win.
ขอบใจนะครับก็ไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะในห้องนี้ นี่ หาห้องเนี่ย หาห้องหาห้อง การหาห้องก็กินเวลาไปครึ่งคลิปแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าผมก็เสียใจกับทุกภาคฝ่ายนะครับทุกภาคฝ่ายนะครับ <coughs> แบะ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 ลิ้นพันกันละ นี่ supply breed 107แล้วกันนะ เลข7เลขมงคลนะจ๊ะ แต่กูก็ไม่เคยเชื่อหรอกว่ามันมงคลจริงหรือเปล่านะ Burning Hall อีกแล้ว โอ้โห Burning Hall เยอะไปไหน Burning Hall จะเยอะไปไหน มีแม่งแบบ ลองดูเซิร์ฟนี้กันบ้างในกรัช มีห้องไหมเอ่ย Training Camp Burning Hall ที่อย่างนี้หาห้องยากเหลือเกิน109 เลข9เบอร์หนึ่งฮอ เบอร์หนึ่งฮอปิดช่องก็ด้วยนะเบอร์หนึ่งฮอ เซนแมนเบอร์หนึ่งฮอปิดช่องเบอร์หนึ่งฮอโอ้โหมีแต่เบอร์หนึ่งฮอ เต็มหมดนะครับผม เลข8นะครับ Infinity Saint Mansion แม่งเล่นได้กันแค่8คนไม่รู้จะเข้าไปยัดกันทำไมเยอะแยะ ไม่เข้าใจเลยทีเดียวไม่จอ ห้องกลก็ได้ ไม่เป็นไร ด่านนี้ระยะทางค่อนข้างจะยาวสไนสามารถหากินได้ง่ายนะครับผมโอ้โหดีเลยครับ9นาทีแหลมเลย นั่งจนเปื่อยเลยทีเดียว ไอ้ยะ เฮ้ยไม่โดน อ่าฮะ เอ ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ โอ้ไม่ที เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน เอ้ยบ้า เฮ้ยไม่โดนแอะ วิธีบรรจุกระสุน เฟี้ยวจริงๆ ของจริงก็บรรจุอย่างนี้นะฮะ อ้าวเฮียนี่ warp มาชิบหาย warp มาตัวหนึ่ง มันเปิดไป warp มานะ เล็งรอไว้ ชึบชึบชึบ เอ้ยเอ้ยแพนด้าแพนด้าน้อยหลิงปิงหลิงปิงโผล่มามุมไหนรูไหนโอ้โหกูขอสักตัวนึงเถอะ เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว อุ้ย อุ้ยมา แล้วกูก็ตาย โอ้ดันมาถึงนี่เลยทีเดียวโอ้ย ลำบากเล็กน้อยนะครับ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโดนปืนกลไล่ยิงโอ้ยโอ้ยเศร้าใจโอ้ย โอ้ย มา อืม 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 แหมสะใจจริงๆเลย sniper ค่อยๆเล็งนะครับผม อืม อืม มามามา เอ้ยเอ้ยดูนี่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  ก็สามารถเคลื่อนไหวแล้วก็ยิงได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลนะแต่สามารถบอกได้ว่ากระสุนมันก็ไม่ได้คลาดเคลื่อนเหมือน พวกยังไงอะ เหมือนพวกดากุนอฟเคลื่อนไหวยิงเคลื่อนไหวแล้วยิงแล้วมันจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะฮะ อ๋อไอ้นี่แหลกไอ้นี่แหลกแหลกมันแหลกมันแหลก อ่ะมา แตกไป โอ้โห เอ้ยกำลังจะยิงเลยแม่ นี่ นอนครับนอน นอนเลยครับนอน นี่ หมอกควันไม่สำคัญ อยู่ไหนเอ่ย ย้ายมุมกันบ้างดีฝ่า นี่ คนจะเล่นสไนต้องจำได้นะครับว่าเป้าปืนอยู่ตรงไหนนะครับ ใช้กลางหน้าจออะไรก็ได้นะครับผมหรือถ้า ใครจะเอาเมจิกจุดหรือจะเอาสติกเกอร์มาแปะก็อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ ฟับฟับฟับ โอ้ยโดนแต่ไม่ตายเว้ย นี่ ยัดกระสุนเข้าไปฟึบฟึบฟึบชึบนั่งส่องแวบแวบแวบไม่มี นี่ไม่มีเลย มุมนี้แหละ มุมลอย ลอยแดกคือ มุมมาลอยแดกมาแล้ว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  พลาดนี่เราตายแล้วจะหนียากนะนั่นไงพลาดแล้วไปแล้ว bye bye Say goodbye อยู่ไหนวะ อยู่ข้างๆกูนี่วะ นั่นไง แอะ <laughs> ฟังเสียงปุ๊บอยู่ปุ๊บรู้เลยน้ำหนักนี้อยู่ข้างๆกูเลยนะ แอบส่อง ไม่มีไป ไม่มีก็ไป ดึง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 เฮ้ย ไอ้ยะ ฮ่าฮ่า ผ่านเป้าแล้วก็ยิงแล้วก็ตายนะ หลัก sniper ก็ไม่มีอะไรมากเลยทีเดียว ซูมกับบานมันได้ใจกว่านะครับ เงกับ นี่นะเอ้ย ไม่มาเลยนี่ บรรจุกระสุน เล็งรอแวะมุมนี้แหละ เดินขึ้นบันไดมาเสียวแน่ๆมาโอเคจำรอแล้วมา เฮ้ย โอเคจำรอแล้วอุ้ย
Red team win.
นี่ โอเคก็ รีวิว สั้นๆนะจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม จบแม่งดื้อๆอย่างเงี้ยแหละนี่ โอเคครับก็สรุปตัวปืนกันเลยละกันนะครับผมก็สำหรับตัวปืน ตัวอะไรนะจำชื่อปืนไม่ได้เลยนะ Winchester นะครับผม Winchester M70 เนี่ยก็ มันถามว่าเป็นปืนที่น่าเล่นไหมมันก็ยังไม่ใช่นะครับก็ยังมีปืนที่ดีกว่านะครับอย่างเชเทคหรือ พวก อะไรนะ ที่เขาโดนแบน Barrett ก็ แต่ Barrett ก็ไม่แนะนำว่าให้เล่นนะครับเล่นไปก็มีแต่คนเขาด่านะครับว่าเขาแบนกันไปแล้วนะครับผม แต่ก็มีไว้ก็ดีมันก็เล่นได้แหละแต่ว่า มันก็แล้วแต่จิตวิญญาณเกมเมอร์ของแต่ละคนแล้วกันนะครับเพราะว่าปืนมันโดนสั่งแบนในการแข่งขันนะครับผมพวกผมก็เลยจะไม่ใช้กันนะคือถ้ามาเล่นด้วยกันใครใช้ Barrett ก็เตะนะครับหรือเด็กใน clan ใช้ Barrett ก็เตะออกเลยนะครับถือว่า กฎกติกาสากลเขาไม่เล่นกันแล้วนะครับผม เอาเข้าเรื่องตัวปืนดีกว่า Winchester ก็ถือว่าไม่ใช่ปืนที่เลวร้ายอะไรนะครับก็ ยิง มันก็นะ การทำ damage มันก็เป็นระดับปืน snipe อะครับ นัดเดียวก็ลงไปนอนได้เหมือนกันนะครับผม แต่เจอแล้วทั้งสองก็ไม่แน่นะจ๊ะ ก็อาจจะยิงไม่ตายนะครับก็ต้องอาศัยความแม่นยำพอสมควรนะครับ น่าจะไม่ตายนะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดตัว Winchester นี่ ยิง132ไม่ตายนะต้อง2นัดนะเหมือน L นะ L ก็2นัดมันจะยิงทะลุเหมือนสมัยก่อนไม่ได้แล้วนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ ยังไงดี ก็เจอกันโอกาสหน้าแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ